สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูต้นนี้เลย อันนี้เป็นนกน้อยนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่ามีกี่ชนิดค่ะ วันนี้ดาวก็เลย พามาดูกันสามชนิดนะคะ และนี่ก็เป็นชนิดที่หนึ่งค่ะ ก็คือ ต้นเขาเป็นสี เขียวนะคะ ใบไม่ใหญ่มากค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ดอกเขาเนี่ย เวลาออกดอกเนี่ย จะเป็นรูปนกนะ นี่นี่คือใบเขานะคะ เป็นไม้อวบน้ำนะมียางด้วยค่ะ แล้วก็ เวลาออกดอก สายพันธุ์นี้ดอกเขาจะเป็นสีชมพูค่ะ เหมือนเป็นรูปนกนะคะ หันหน้าเข้าหากัน แบบนี้ค่ะ เป็นกระจุกนะ บางช่อบางดอกเนี่ยก็ใหญ่มากเลยเป็นสิบตัวนะคะ นกนะคะ เป็นเหมือนนกตัวเล็กๆค่ะ นกกระจิบนะคะ อันนี้นะคะเป็นสีชมพู ต้นที่ปลูกเนี่ยก็คืออยู่กลางแจ้งนะคะ เจอแดดตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายๆค่ะ ก็จะเห็นว่าออกดอกตลอดเลยนะคะ การรดน้ำเนี่ยก็รดวันเว้นวันนะคะ จะให้ดูความสวยงาม อันนี้นะคะก็เป็นแบบที่หนึ่งค่ะ สีชมพู บางทีก็เรียกว่านกชมพูนะคะ เพราะแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็คือสีจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับตัวนกค่ะ อันนี้ก็ปลูกไว้ในกระถางนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลางค่ะ ส่วนนี้นะคะ อย่างที่สองค่ะ เห็นไหมเป็นนกสีแดงค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะใหญ่กว่าต้นแรกนกสีชมพูนิดนึงใบด่างนะ ใบเขาจะด่างอย่างเห็นได้ชัด เป็นใบเขาจะเป็นด่างอมชมพูนะคะ ปลายใบจะเป็นสีชมพู แล้วก็เวลาออกมาเป็นรูปนกเนี่ยก็คือนี่ค่ะ ก็คือตัวนกจะเป็นสีแดงค่ะ ตัวนกนี่ก็คือดอกเขานั่นแหละค่ะ จะเป็นสีแดง ส่วนมากนกน้อยนำโชคนะคะ จะขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ หรือว่าเมล็ดนะคะ สองอย่าง หรือว่าจะแยกกอก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ใบด่าง บางทีนะคะ เขาก็เรียกกัน ว่า ชื่อเดิมเขาคือไซแยกค่ะ แต่ว่าเวลาเรามาตั้งใหม่นะคะ ก็คือให้เป็นไม้มงคลนะคะ ก็ตามดอกของเขาที่เป็นรูปคล้ายๆนกตัวเล็กๆแบบนี้ก็ชื่อนกน้อยนำโชคนะคะ ต้นนี้จะใบใหญ่ดอกไม่ดกนะคะไม่เหมือนนกสีชมพูค่ะ ใบเขาจะเป็นลักษณะด่างขาว เขียวอมปลายใบเป็นสีชมพูนิดๆนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง จะเน้นโชว์ใบดอกจะไม่เยอะเท่าสีชมพู และนี่ก็เป็นอีกตัวนะคะสำหรับนกน้อยนำโชค ตัวนี้จะเป็นใบสีเขียวนะคะดอกจะเป็นสี แดงแบบนี้แล้วก็มีนกอยู่ข้างใน พันธุ์นี้นะคะเป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกกันอย่างมากนะเพราะว่า สวยงามนะคะแล้วก็ลักษณะดอกเนี่ยจะเป็นแพรแบบนี้ค่ะ แล้วบางแพรเนี่ยก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้เป็น นกน้อยนำโชคที่ปลูกไว้นะคะก็คือในกระถางเดียวเราปลูกไว้หลายต้นก็จะ ออกมาเนี่ยเป็นพุ่มใหญ่แบบนี้นะคะแล้วก็ การ ขยายพันธุ์นะคะแล้วก็เอาเม็ดมาปลูกค่ะ หรือว่าอาจจะชำก็ได้เหมือนกันนะคะชำกิ่งค่ะ ช่อดอกหนึ่งนะคะก็มีได้เป็น เยอะมากนะคะนกเนี่ย พันธุ์นี้นะคะมีแบบว่าเป็นนกนี่ประมาณ ช่อหนึ่งเนี่ย ตกยี่สิบตัวก็ยังได้เลยนะคะอยู่ที่ความสมบูรณ์ค่ะอันนี้นะคะจะเห็นนกอยู่ข้างในเล็กๆนะคะ เป็นพันธุ์ที่นิยมมากท่านผู้ชมก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะวันนี้เราก็มาแนะนำนกน้อยนำโชคสามสายพันธุ์กันค่ะสวัสดีค่ะ